ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ อยู่กับเรานะครับทีมงาน วี ไนน์ Race Shop นะครับ วันนี้ผมพามาดูกันอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันเนอะสำหรับใครที่สงสัยว่าแบตเตอรี่ตัวเองเสียหรือเปล่า แล้วก็ หรือไฟที่เตือนเป็นไฟสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ คันนี้เนี่ยที่หน้าปัดเนี่ยจะเขียนว่า Oil Change Due ทางด้านขวามือเนอะแล้วก็มีสัญลักษณ์เตือนปิดประตูไม่สนิทอ่ะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนี่ครับ แล้วก็มี Battery Management System Malfunction นะฮะ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ มีไฟ iStop กระพริบเป็นสีส้มๆทางด้านซ้ายมือเนอะแล้วก็มีขวามือเห็นไหมครับ นี่มีไฟสามเหลี่ยมแบตเตอรี่ตรงนี้นี่นี่นี่เป็นไฟสามเหลี่ยมอันนี้ อันนี้เนี่ยก็เป็นการเตือนนะครับ เลยว่าแบตเตอรี่ของรถของท่านที่เป็นตัว Skyactiv เนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ ในตัว Gen หนึ่งเนี่ยไฟสามเหลี่ยมอาจจะไม่ใช่สีส้มแบบที่เห็น อาจจะเป็นไฟสามเหลี่ยมสีแดงอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับ iStop ที่กระพริบ เพราะว่าเขาจะไม่มีหน้าจอที่จะบอก info แบบทางขวามือนี้นะครับ ทีนี้เราดูตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วดูอะไรได้อีก เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าค่า ซี ซี เอ แบตเตอรี่มันเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้จะมี service อย่างอื่นเสียงจะได้ไม่ดังรบกวนด้วยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะสักครู่เอาละอ่ะตอนนี้ก็งานยุ่งๆนิดนึงวันนี้ ทีนี้เดี๋ยวพามาดูแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ของตัว Skyactiv เนี่ยก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ตอนนี้ผมต่ออุปกรณ์ไว้แล้วเพื่อง่ายในการตรวจวัดนะครับ สังเกตว่าที่ตัวแบตเตอรี่เขาบอกอะไรนี่สติ๊กเกอร์จะเห็นไหมครับว่าจะมีตัว ยี่สิบ เอส อาร์ เนอะก็คือเป็นเป็นชั่วโมงมั้งผมไม่แน่ใจ แต่ว่าจะมี แปดสิบ เอ เอช นะฮะ ก็คือเป็น แปดสิบ แอมป์นะครับ แบตติดรถแล้วก็จะมีคำว่า ซี ซี เอ โดนปิดอยู่นิดนึง แล้วก็ เจ็ดสิบแปด ก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับคันนี้ ทีนี้เราใช้อุปกรณ์ในการตรวจวัดเนี่ย เราวัดได้เท่าไหร่ นี่ผมเซตไว้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เหลือน้อยนะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ากด select เห็นไหมครับ เขาก็เตือนแล้วว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนะ ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แบบนี้ เพราะว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าไปใส่ในรถเบนซินเนี่ยจะยังใช้งานได้นะครับ แต่ในดีเซลไม่ได้นะครับ อย่างที่เราเคยดูกันนะ ดีเซลเนี่ย ไดสตาร์ทเขาเนี่ย ลูกมันใหญ่ มอเตอร์มันใหญ่ มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ ไม่รู้ถ่ายเห็นไหมอ่า เห็นแวบๆ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ที่เป็นเงินเงิน ข้างล่างข้างใต้เนี่ย เนี่ยเนี่ยร้อนไหมเนี่ย ร้อน อ่า ไม่เป็นไร เป็นไดสตาร์ทจะอยู่นะ ลูกมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเวลาเขาปั่นหนึ่งครั้งเนี่ย ในเครื่องดีเซลเนี่ยต้องการแรงฉุดสูงกว่า ก็จะต้องใช้แบตลูกใหญ่นะครับ ซึ่งไฟแบบนี้อาจจะไม่พอในการสตาร์ทนะฮะ ก็ดูไว้นี่เหลือน้อยเลยนะครับ นี่ ก็สำหรับใครที่ใช้ตัว เขาเรียกว่า Skyactiv เนี่ยก็ควรจะตรวจเช็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตอนสตาร์ทเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่านี่ ลองฟังนะครับเสียง เห็นไหมฮะค่อนข้างยาว นะครับไม่ได้ติดตึ้งทีเดียวเลยอีกทีนึงนะครับ นะสตาร์ทจะนิดนึงหน่วงนิดนึง นะครับก็ได้เวลาเปลี่ยนนะครับก็แนะนำครับว่าแบตเตอรี่ของ Skyactiv ค่อนข้างจะเปลืองสำหรับผมผมมองว่าประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีนิดๆเปลี่ยนได้เปลี่ยนครับนะฮะอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะใช้ทนใช้นานเหมือนรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่อย่างนั้นบางทีมันต้องมานั่งเสียอารมณ์กันก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้ามีบางยี่ห้อถ้าใครอยู่ใน warranty ที่เขาแบบรับประกันสองปีอย่างเงี้ยก็มีก็ลองหากันดูแล้วถ้าเกิดไฟมันเตือนแบบนี้อาจจะลองส่งเคลมดูว่าได้หรือเปล่าซึ่งการเคลมแบตเตอรี่เนี่ยยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับร้านและตัวแทนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆแล้วกันเนอะซึ่ง ถ้าสำหรับใครที่คิดว่าไม่อยากมาวุ่นวายก็ไม่ต้องไปสนใจถึงเวลาเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งปีนิดๆไม่ถึงปีครึ่งดีหรอกครับประมาณสักสิบสี่ถึงสิบ สิบสี่ถึงสิบ สิบห้าเดือนผมว่า ได้เปลี่ยนละนะฮะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันเนอะสำหรับเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่ซึ่งวันนี้ที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว Delkor นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง Delkor เนี่ยตอนนี้เรากระตุ้นรอไว้แล้ว นะฮะเดี๋ยวเราไปดูแบตใหม่พร้อมกันก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้นะครับ สักครู่นะฮะอ่ะผมกลับกล้องนิดนึง ตัวนี้เนี่ย เรากระตุ้นไว้เนี่ยอ่ะอันนี้เป็นลูกที่เราจะใส่ให้ลูกค้า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแอมป์นะครับแล้วก็เป็นแปดร้อย ซี ซี เอ แต่เดี๋ยวเรามาวัดดูซิว่ามันได้เท่าไหร่ นะครับเราวัดพร้อมกันเลย ผมจะคีบเลยพร้อมๆกัน ก็จริงๆแบตเตอรี่ก็เลือกได้ครับเน้นที่ค่า ซี ซี เอ จะต้องถึงนะฮะจะต้องได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราสตาร์ทไม่ติดนะฮะหรือว่าใช้ไปแล้วมันไม่ทนนะครับ อ่าผมเซตไว้ที่แปดร้อยนะครับ ดูการ test กันนิดนึง ตรงนี้ช่างมอสกำลังรื้อช่วงล่างอยู่อันนี้ ค่อนข้างยุ่งเห็นไหมครับอันนี้เขาจะขึ้นมาที่ แถบเต็มนะฮะแล้วก็ นี่ครับค่า ซี ซี เอ ไปที่เก้าร้อยนะฮะเนี่ยถ้าแบตเต็มสมบูรณ์จะได้ประมาณนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับว่าเราจะดูแลแบตเตอรี่อย่างไรในรถเบนซินฝากไว้นิดนึงตัว Skyactiv ค่า ซี ซี เอ น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยหน่อยๆ นะครับมีตรงนี้มีแบตเบนซินไหมไม่มีเนอะ เราเปลี่ยนแต่ดีเซลหมดเลยไม่เป็นไรน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ไม่เกินหกร้อยแล้วกันครับ น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยแหละนะครับแล้วก็แอมป์ของตัวเบนซินจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ แอมป์ประมาณนี้นะครับใส่ใหญ่กว่าก็ดีแต่ใส่เล็กกว่าก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับหรืออย่างน้อยขอเทียบเท่าเนอะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะยังไงไปติดตามได้ใน YouTube นะครับพิมพ์ชื่อร้านเข้าไปใน Channel เลย วี ไนน์ Race Shop แล้วก็เข้าไปกดติดตามไปกดแชร์ไว้เพราะว่า Facebook บางทีอาจจะไม่สะดวกหรือในอนาคตแพลตฟอร์มของโซเชียลมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผมเชื่อว่า YouTube ยังไงก็ยังคงอยู่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ